สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูนะคะ <laughs> สวัสดีตอนเช้านะคะวันนี้ วิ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 กำลังว่าจะพาทุกท่านมาชมดูข้าว วิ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  มันดินดูได้ดูได้มาแล้ว ปลาบืนนะคะปลาหนีน้ำนะคะน้ำแห้งขอดนะคะ ว้าย นี่ นี่มาแล้ว อ้ายกระเด็นเข้าตา นี่หนึ่งตัว นี่สองตัว อ่า มันตาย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 มาตามลำธารตามทางน้ำนะคะ น้ำแห้งเนาะ นี่ นี่อีกตัวนี่คือปลาดุก ปลาดุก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  เดี๋ยวไปใส่ถังก่อนนะคะ <coughs> เอาสองจ้า รถน้ำแข็งก็มาแล้วนะคะหนู <laughs> อ่า แป๊บหนึ่งแป๊บนึง เมื่อเช้าตื่นมา ปลาบืนนะคะปลาบืนปลาหนีน้ำมาหลายตัวเลยถ่ายไม่ทันนะคะ แล้วก็ ส่วนที่ไม่ทันก็บางตัวก็ตายนะคะนี่เดี๋ยวเป็นอาหารของ หมาแมว เดี๋ยวขอสต็อปสักครู่นะคะไปเคลียร์ น้ำแข็งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูมา ไปแล้วรถน้ำแข็งถอยแล้ว ก็เมื่อกี้อ่ะ ตอนตื่นมา จะทำการอ่า นึ่งข้าวนะคะ เห็น เรียงรายเลยนะคะถ่ายไม่ทันเพราะว่ากลัวมัน มันหนีเข้ากองข้าวนะเพราะว่า จะมุดเข้าไปเอาก็ไม่ได้เนาะมันคันคายนะคะเช้านี้ <laughs> ก็เลยรีบเก็บเก็บใส่ถังไว้ก่อนนะคะ ก็ เช้านี้ได้พอประมาณเลยนะคะ อืมไปดูทางข้างหน้าร้านดีกว่า มันจะออกดีกว่าเพราะว่า เราได้ทำการปล่อยน้ำออกจากนา มันก็จะมี น้ำเป็นบางจุดนะคะตามร่องทางน้ำเนาะ ตรงขอบข้างทางข้าว มันจะมีแอ่งน้ำเป็นแห่งๆไม่น่า ตอนคืนได้ยินเสียงจบจับจบจับ นี่เรา พอเราปล่อยน้ำออก ต้นข้าวมันก็ คลอดนะคะ เออ คลอดแล้ว เต็มเลย พอเราใส่น้ำไว้ มันก็อุ้มท้องอยู่นะคะ บางส่วนที่ออกก็ออก บางส่วนที่ยังไม่ออกก็ไม่ออกนะ แต่พอพ่อปล่อยน้ำออกแล้วออกเต็มเลย เออ ทางนี้ ทางนี้เมื่อเช้าก็เก็บได้สองตัว ตรงแถวนี้มัน มันมีน้ำอยู่ตรงนี้หน่อยๆ <coughs> ขอโทษค่ะ มันมีน้ำอยู่ตรงเนี้ยหน่อยๆนึง แล้วก็มันจะกระโดดขึ้นมา สองตัวเมื่อเช้านี้เก็บได้ เอ๊ะ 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 อย่าบอกนะว่าโดดลงน้ำอีกเก็บไม่ทันอีก <coughs> ไปทางไหนดี เราจะไปทางไหนดี อึ๊บ ว่าแล้ว น่ะลงน้ำแล้ว ไม่ทันแล้ว ไม่ได้แล้ววันเนี้ย เลาะ เลาะคันนา <laughs> โอ้ย โอ้ย ตก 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 <coughs> โอ้ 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 วิ่ง เกือบตก อื้อหือ มาทีละนิด มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว นี่ มากัน เอาทางนี้ก่อน นี่ สองตัว อย่ากระเด็น ขี้ตม อือได้แล้วอีกสองตัว มีอีกไหม ไม่มี ไป นี่ โอ้ มาเรื่อยๆนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ปลามาเรื่อยๆนะคะ สงสัยวันนี้ได้ ได้นั่งอยู่ตรงที่ทำกับข้าวแน่ๆเลย นั่งเลงดูแต่ปลาแล้วเลาะ เลาะทุ่งข้าวแล้วทีนี้ ไอ้ยะ ส่วนมากก็จะเป็น <coughs> เจ้าหมู หมู หมูตู้ หมาหมูตู้อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนั้นจะหากินปลาเก่งๆ สงสัยอิ่มแล้วแหละ แมวด้วย วันนี้ก็ได้รับชมภาพธรรมชาติ <laughs> ตามธรรมชาติตามท้องนาท้องนาก่อนนะคะ หนูหมุนกล้องไม่ได้ มือเปื้อนนะคะ จะไปล้าง น้ำก็อยู่ตรงน้ำคลองเนาะ น้ำ น้ำถังก็อยู่ไกลซะด้วย เดินไปอีกนะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้หนูเดี๋ยวหนูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ <coughs> โอ้ยขอโทษค่ะ อากาศเย็น อากาศเย็น และเดี๋ยว จะได้มากขนาดไหนสำหรับวันนี้เดี๋ยว ค่อยไปรับชมและติดตามกันต่อคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เอาไว้เปื้อน